ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องโนอึลหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างเสียงละลายละมุนละลายใจกันไหมเอ่ย เพราะไหมคะ ป้าที่อยู่ข้างๆก็ละมุนเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยค่ะให้น้องโนอึลทักทายแฟนๆก่อนนะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
โอ้ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีชั้น2ชั้น3ด้วยนะครับ สวัสดีครับนูนครับ
โอ้ยอยู่ใกล้ๆเราก็ใจมันละลายนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะอยากจะรู้เหมือนกันว่าโอ้โหหล่อหน้าเป๊ะขนาดนี้งานเยอะแน่ๆเลยไม่ว่าจะถ่ายงานหรือว่าถ่ายซีรีส์นะคะ
โอ้โห
MC เปรียวก็อยากจะรู้ว่านะคะเวลาที่แบบอยู่คนเดียว
ครับ
moment ที่ทำให้เรารู้สึก fresh รู้สึกผ่อนคลายมันคืออะไรคะบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมเอ่ย
รู้สึกเวลาอยู่คนเดียว ครับผม
หล่อจนไหมเห็นไหมล่ะหล่อเกิน หล่อเกิน
ไม่เป็นไรก็ moment ที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเวลาอยู่บ้านเนาะ ขอสองอย่างมีเตียงนุ่มๆกับ
อ่ะ อุ้ย
กลิ่นหอมๆ
โอ้
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงต้องบอกว่าเวลาที่เรา fresh หรือว่าผ่อนคลายหรือกลับมาจากการทำงานเหนื่อยๆต้องบอกว่าสิ่งที่จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้มากที่สุดบางคนบอกว่าคือการอาบน้ำหรือมีการก่ลิ่นหอมๆอย่างนี้คือกลิ่นหอมหอมนี่คือช่วยในเรื่องของอะไรบ้างหอม
ใช ใช่ครับผม
ทำอะไรได้อีกหอมต้องมาจากอะไรให้รู้สึกผ่อนคลาย
หอม มาจากแบบ
อาบน้ำได้ไหม
อาบน้ำก็ได้หรือแบบว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่ามันมีกลิ่นหอมๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อย่างผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้ก็คือลักกามัวพีโอนี่ใช่ไหมเห็นเมื่อกี้เอางี้ละกันเพราะว่าเมื่อกี้แอบคุยกันข้างหลังเวทีแล้วว่าน้องบอกว่าเวลาที่กลิ่นหอมอาบน้ำต้องใช้อะไรเอ่ย
ครับ ใช้
ลั
ลัก
กกามัว
กามัว ใช่แล้ว
ลักกามัวนะคะที่จะทำให้กลิ่นหอมแบบพรีเมียมนั่นเองถูกต้องเลยนะคะก็คือทำให้กลิ่นหอมติดทนนานใช่ไหมอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับผมคือ การที่มันมีกลิ่นหอมๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึก fresh รู้สึกแบบอารมณ์ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องค่ะก็คือ่
ใช
อย่างโนอึลเนี่ยบอกว่ากลิ่นหอมการอาบน้ำและบางทีเนี่ยการอาบน้ำนะคะอุณหภูมิน้ำต่างๆก็ช่วยให้เรา fresh ได้เหมือนกันอันนี้ชอบไหมชอบอาบน้ำอุ่นไหม
ถูกครับ ชอบครับ
เพราะเวลาเราอาบน้ำอุ่นค่ะก็จะทำให้เรารู้สึกถึงความผ่อนคลายแล้วก็ relax ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
โอเคค่ะต้องบอกว่ากลิ่นหอมนะคะโชยมาถึงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าด้านล่างได้กลิ่นหอมไหมคะ ด้านล่างได้กลิ่นไหมคะไม่ได้หรอเดี๋ยวดมแทนให้ไหม
ไม่ได้ อ๋อไม่ได้เขาบอกให้ไปใกล้ๆหน่อยได้ไหมได้ไหม
อ๋อไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้ๆโอเค
ได้กลิ่นยัง
ได้กลิ่นยังคะ ได้กลิ่นยังคะ โอ้ยเดี๋ยวก็รอก่อนสิ บางทีกลิ่นมันอาจจะแบบ area ใกล้ๆตรงนี้หรือเปล่าล่ะ เอออ่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ ก็คืออยู่ตรงนี้ได้กลิ่นหอมเลย และที่สำคัญเคล็ดลับต่อมา โนอึลตัวหอมแบบนี้ มีเคล็ดลับอะไรอีกที่เพิ่มความมั่นใจ นอกจากอาบน้ำแล้ว
อืม จริงๆแล้ว
ระงับกลิ่น
มีอะไร
เออ FC เขาจะรู้
อ่า
เลโซนา Shower Cream นี่ตัวนี้คือ
ใช่แล้วครับผม ไม่ได้มีดีแค่กลิ่นนะ
ค่ะ
จะบอกว่ามันช่วยทำให้แบบว่าวงแขนเราเนี่ยขาว
ว้า
อ่า
ว ขาวแบบไหนอยากดูเหมือนกันเนาะ
ใครๆก็อยากมีวงแขนขาวๆไว้โชว์ใช่ไหมแบบว่า
อุ้ยไหนลอง
บางทีเราแบบอยากจะใส่เสื้อกล้ามแล้วยกแขนซ้ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ
อุ้ย
เราจะได้มี
แบบนี้เลยนะคะ จริงๆขาวแบบไหนก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าปะ
วงแขนขาวๆใช่
เนาะ
เพื่อแบบ
อย่าเพิ่งให้ถอด อย่าเพิ่งใจเย็นๆสาวใจเย็นๆนะคะอ่ะ
ขาวแล้วกลิ่นก็หอมด้วยสมมติแบบเราขึ้น BTS อย่างเงี้ยเราจับ
อุ้ย เอ้ย
อ๋อ
มันขนาดนั้น
หรือไปจับข้างขวาอย่างงี้
เออ ก็คือหอมนานและที่สำคัญค่ะหน้าหลงไหลหลงไหลไหมไห่ลหลงหลงเข้าไปอยู่ข้างในตัวเขาไปเลยเออ
ใช หลงไหมครับ
หลงไหมคะ หลงไหมคะนนท์ถามว่าหลงไหมคะ
หลงไหม
หลงเข้าไปแล้วหาทางออกไม่เจอแล้วล่าสุดเนาะอ่ะโอเคค่ะ ก็หอมแข่งกันไปเลยทั้งอาบน้ำทั้งเลโซนานะคะ Shower Cream ค่ะ
ใช่ ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมนะคะจากวานิลาแมนดารินค่ะนะคะหอมเป๊ะหอมปังกันแบบนี้นะคะ มาดูเคล็ดลับผิวใสกันบ้างนี่แชร์อีกเคล็ดลับได้ไหม
อ่า ได้ได้จริงมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ ผมใช้สลับ
สลับกัน
อ่า
แกแอบบอกทิกฉันแล้วข้างหลัง ตัวไหน
<laughs> ก็
ตัวไหนโดบ
จริงๆอย่างหนึ่งที่ สครับ อ่า
สครับตัวดังที่เป็นสครับไอติมมีใครจำได้ไหมว่าคือตัวไหน มีใครจำได้ไหมคะ
เอาซื้อได้ไง
จากอะไรจากอะไร จากอะไร
ซื้อแล้วซื้อแล้วจากอะไรจ๊ะ
ของอะไรคะ ว้าว เก่งมาก
เก่ง
โดบอะไร
เลิศ
โดบอะไร
ปัง
โดบอะไร Deep อะไร Deep อะไร Deep อะไร
จี๊บ
Deeply Nourishing ใช่ไหมสครับอะไรสครับอะไรสครับไอติมปะสครับเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาว่ะฝั่งนู้นอะไรสครับอะไรสครับอะไรสครับไอศครีมทานได้ไหมอย่างนี้ทานได้ไหม
ฝั่งไหนฝั่งไหน อ่า ทานไม่ได้ครับ
ทานได้ไหมทานได้ไหมคะ
ถึงกิน
ทานได้ไหมคะ ได้ไหมไม่ได้เก่งไหมคะถูกต้องไหมทานได้ไหม
ใช่ ทานไม่ได้ครับ
ทานไม่ได้ถูกต้องไหม
ทานไม่ได้ครับผม
ถูกต้องค่ะ เออกลายเป็นเกมคำถามไปเลยเป็นไง
เออ
อ่ะโอเคค่ะ ก็เป็นโดฟสครับไอติมนะคะ ตัวนี้ก็คือจะผลัดเซลล์ผิวให้ผิวของเราดูใสขึ้นนะคะ
ครับ
แบบที่ เอาจริงป้าอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆรู้สึกเลยว่าหน้าผิวแบบเป๊ะปังมากขาวใสเวอร์
ใช่
FC ข้างหลังบอกจริง confirm ค่ะคุณป้า
คือ
คุณป้าคือหมายถึงนี่นะคุณป้าจริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะ นะคะก็บอกทิปความหอมกันไปแล้วเป็นยังไงคะหน้าผมผิวเป๊ะไหม10
ครับ
10 10ไปเลยเหรอเต็ม10ได้กี่คะแนน100เหรอ100คือเป๊ะเกิน
ล้า
เป๊ะเกินใช่ไหม
คะแนนเกินนะเนี่ย
คะแนนเกินอ่ะให้ไปเลย100เต็ม10ขอเสียงปรบมือให้โนอึลค่ะ
ครับ
โอ้โห ก็คือผิวปังผิวเป๊ะวงแขนก็เป๊ะนะคะเอาล่ะ
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้เราจะถึงเวลาของความฟินรู้หรือยังว่าวันนี้เธอจะต้องมาเล่นเกม
เล่นเกม
กับแฟนๆเฮ้ย
เกมอะไรครับ
เกมอะไรเกมตีลังกาปุ๊บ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 ปั๊บ
อ๋อถ้าเรื่องตีลังกาเนี่ยผมบอกเลยว่า
อันไหนลองโชว์สักหนึ่ง step ปุ๊บ
เปล่าผมกำลังจะบอกว่าผมบอกเลยว่าผมทำไม่ได้ครับเรื่องตีลังกา
อ๋อ โอเคอ่ะเกมง่ายๆค่ะจะเป็นทายคำถามคำตอบง่ายๆเป็นใบ้คำง่ายๆนะคะใบ้คำง่ายๆเดี๋ยวเราจะมาฟินมาจิ้นกันนะคะ
ครับผม
ขอเชิญผู้โชคดีค่ะมาเล่นเกมกับน้องโนอึลนะคะ ทั้งหมด10ท่านค่ะ10ท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วย
อ่า
ต้องยินดีกับ Lucky Fan ทั้ง10ท่านด้วยนะคะ
เชิญครับเชิญ
ตัวนี้จะเป็นกิจกรรมค่ะชื่อเกมว่าทายคำความสดชื่นนะคะ
ทายคำ
ซึ่งเราจะแบ่งผู้โชคดีออกเป็น2ทีมนะคะทีมละ5คน
ได้เลย
โดยจะให้โนอึลค่ะใส่หูฟังแต่หูฟังนี้เนี่ยเราจะเปิดเพลงเสียงดังโดยที่โนอึลจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยโนอึลจะเป็นใบ้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะให้แฟนๆค่ะใบ้คำที่เป็นคุณสมบัติผลิตภัณฑ์นะคะภายใน1นาทีทายถูก1คำนะคะจะนับเป็น1คะแนนค่ะทีมไหนได้คะแนนสูงสุดค่ะรับรางวัลพิเศษไปเลยแล้วบอกเลยว่าทีมที่แพ้ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าเราก็จะมีความพิเศษมอบให้คุณอีกเช่นกันค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคทีมแรกนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะได้ยินไหมโนอึลโนอึล ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมได้ยินปะ เพราะว่าเดี๋ยวโนอึลจะใส่หูฟังแบบนี้คือโนอึลจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเฮ้ยอ่ะอีกหนึ่งทีมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
อ่าครับผม
อ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมพร้อมครับ
เอาได้ยินเหรอสรุปเธอได้ยินเหรอแล้วเธอใบ้ฟังจากปากฉัน
อะไรนะครับ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนว่าสรุปคือได้ยินไหมโอเคจะคือการทายคำนะคะโดยที่จะให้แฟนๆค่ะทีมแรกอันนี้คือทีมแรกโดยเราจะมีคำนะคะเป็นคำตอบที่อยู่ด้านหลังจะมีทีมงานอยู่และเดี๋ยวแฟนๆเนี่ยจะใบ้คำให้โนอึลเนี่ยทายใบ้คำยังไงก็ได้พูดพูดพูดขอเป็นใบ้คำพูดเป็นแบบท่าทางแล้วกันเนาะเป็นท่าทางแล้วกันท่าทางแล้วกันนะคะแต่ถ้ามันเกินจนปัญญาจริงๆก็ลองเป็นแบบ lip sync ดูลอง lip sync ดูนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วค่ะจะให้เวลา1คนพูดได้ไหมพูดได้1คนนะคะต่อ1นาที1คนอ๋อหนึ่งทีม1นาทีเหรอโอ้สุดยอดนึกว่า1คนต่อ1นาทีอ่ะโอเคค่ะพร้อมหรือยังคะไวเลยนะคะพร้อมแล้วไปเริ่มค่ะอ่ะมันคือคำใบ้เกี่ยวกับการทายคำเพื่อความสดชื่น
ผม กิน
อ่ะลองพูดลองพูดลองพูด
หอมพรีเมียม
เอ๊ะหนึ่งคำค่ะ
กุ้งหมึกปลา
กุ้งหมึกกุ้งหมึกมาจากไหนกุ้งหมึกมาจากไหน
ก้ม นุ่ม
อ่ะ
ลึก
ลึก
ชา หน้านุ่ม ค้นหา
โอเคสองค่ะไปข้ามคำข้ามคำ
บอดี้วอช
โอเคสามค่ะไปเฮ้เฮ้ไปเอาข้ามข้ามข้ามค่ะข้ามค่ะข้ามค่ะยากเกินโอ้ข้ามค่ะข้ามยากมากอ่ะข้ามค่ะหมดเวลาค่ะโอ้ได้ทั้งหมดกี่คำคะเนี่ย3คำก็ถือว่าเยอะอยู่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะโอเคทีมแรกค่ะคุณได้ไปทั้งหมด3คะแนนค่ะ
ก็คือใช้
อันนี้ยังอยู่กว่านี้ไหมอ่ะ
skill การอ่านปากอย่างเดียวเลย เมื่อกี้ผมก็เลยอ่านจับได้คำหนึ่ง
เออเก่งมากขอเสียงปรบมือให้น้องอื่นหน่อยค่ะโอ้ช่วยทีมหนึ่งได้ประมาณ3คะแนนนะคะอ่ะเดี๋ยวรอทีมต่อไปนะคะยากไหมยากไหมไม่ยากอ่ะโอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ คิดว่าเดี๋ยวทีมต่อไปจะทำได้กี่คะแนนอะเอาออกก่อนเนาะ
คิดว่าอะไรนะครับ
คิดว่าทีมต่อไปสามารถทำได้มากกว่า3ไหม
อันนี้ ต้องโทษ ผมก่อนว่าผมมัน
<laughs> เอาจริงๆอะเหมือนเป็นเกมแบบใบ้คำทายปากเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
เหมือนใบ้คำทายปากเลยนะคือคำทั้งหมดอาจจะเป็นเกี่ยวกับความสดชื่นทั้งหมดเลยเป็นเกี่ยวกับความสดชื่นหรือว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้พูดไปทั้งหมด โอเคค่ะ
มั่นใจไหมครับมั่นใจไหม
มั่นใจในตัวโนอึลไหม กี่คะแนนคิดว่าทีมเราจะสามารถล้มทีมก่อนหน้านี้ได้ไหม ได้อยู่แล้วขอฝากความหวังไว้ที่โนอึลด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
นะจ๊ะ
กดดันเลย
โอเคค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ โอเคโอเคนะอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะไป1 นาที
วานิลา
อ่ะ
วานิลาแมนดาริน
ถูกต้องค่ะ
โลชั่น
ทำท่าทางได้ทำท่าทางได้
ออร่า
ถ้าไม่ได้ข้ามได้ข้ามได้
โก ดูโกมีออร่า โก
ข้าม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 
ผิว บาง ผิวขาว ผิว บะ ผิวอะไรอะ
อ่ะข้าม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 ไป
อ้าย ผิว ต้าน
หมดเวลาค่ะ
ผิวใต้วงแขน ผิวใต้วงแขน
อ่ะได้ไหมถือว่าได้ไหมอ่ะถือว่าให้ค่ะเป็น2 คะแนน
ขอโทษแทนโนอึลด้วยนะครับผม
<laughs> อ่ะให้เขาลองใบ้เหรออยากให้เขาลองใบ้ใช่ไหม โอเค อยากให้ทุกคนได้ลองใกล้ชิดนะคะอ่ะโอเคค่ะอ่ะ โอเคค่ะป่ะ อ่ะลองใบ้ดูค่ะลองใบ้ดูแกล้ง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 ใบ้ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ ทำท่าทางได้นะทำท่าทางได้นะ
อาโกเหรอ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากเมื่อเวลาหมด <laughs>
Sexy Body Flower Sexy Confession. What is that? Move.
Sexy Boogie
อ๋อ
เธอไม่เต้นน่ะ เธอไม่เซ็กแบบเนี้ยเออเธอต้องเซ็กสิ
ขอโทษครับ
อ๋อโอเค โอเคค่ะ เก่งมาก ๆ เลยทั้งสองทีมนะคะ มันเป็นอุปสรรคตรงที่หูฟังจริง ๆ ใช่ปะ
ใช่ผม
อุปสรรคมาก
ได้ยินเพลงตัวเองแล้วก็เพลง
คือมันแบบข้างในคือเสียงเพลงดังใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะทำเต็มที่แล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับโนอึลและทุกทีมด้วยค่ะ และแสดงความยินดีนะคะกับทีมที่หนึ่งนะคะชนะกันไปค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทีมที่แพ้ เราจะมีรางวัลปลอบใจ เพราะปกติเนี่ยเราจะให้ถ่ายแค่เป็นทีม แต่ว่าพิเศษรอบนี้โนอึลบอกว่าปลอบใจถ่าย1ต่อ1ถ่ายเดี่ยวด้วยเลยสำหรับทีมที่แพ้ค่ะ
โอ้
แสดงความยินดีด้ว
ยินดีด้วยครับ Congratulations ครับ
ย โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้
อ่า ครับ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่มาร่วมงานกับแคมเปญผิวปังวงแขนเป๊กโกใสทุกองศานี่กับโนอึลของเรานะคะก่อนอื่นที่เราจะจากกันไปอยากจะให้โนอึลฝากผลงานสักนิดนึงว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ชื่นใจกันบ้างคะ
ใช่ครับ อ่า ก็ก่อนหน้านี้ซีรีส์ที่ on จบไปครับผม The Boy Next World Series ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูได้นะครับผมใช่แล้วแล้วก็เร็วๆนี้ผมกำลังจะปล่อยเพลงใหม่นะครับผมแล้วก็ปีนี้คาดว่าจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะครับผมยังไงก็ ขอฝาก
ว้า ว
S to the Sunset ไว้ด้วยนะครับผม
อันนี้คือชื่อเพลงใช่ไหม
ไม่อันนี้ชื่อ AKA ครับผม
อ๋อโอเค แอบบอกได้ไหมว่าชื่อเพลงมีชื่อเพลงยัง อุบไปก่อนอุบไปก่อน
อ๋อ มีมันจะเป็น feel แบบว่า รอบนี้ผมว่าผมจะกลับมาเต้นในรอบหลายปีอยู่
เฮ้ย
ครับผม
ก็อยากจะให้โชว์เต้นเหมือนกันแหละ
ใช่
แต่ก็เกรงใจ
ครับผมแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยกลับบ้านแบบตัวหอมๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับผมใช่เพราะว่าปกติก็ใช้ผลิตหลายๆผลิตภัณฑ์ของ
อู้
Unilever อยู่แล้วแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มางานวันนี้นะครับผมขอฝากทุกๆผลิตภัณฑ์เลยนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้โนอึลด้วยค่ะ แต่ว่าลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญค่ะ คุณจิเขมจิรานะคะ ผู้บริหารท็อปค่ะ และทีมจาก Unilever ขึ้นมามอบดอกไม้ด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องโนอึลขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณน้องโนอึลสุดหล่อของเราด้วย เอาละค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กลับไปดูแลตัวเองนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์จาก Personal Care Unilever นะคะ เพื่อผิวปัง